นานเท่าไหร่อะนะที่เราไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้เนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมมายืนรอเพื่อนไว้รออีกประเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาละ นั่นไงพูดถึงก็มาทันที เฮ้ย
มึงใครเนี่ย
อะไร
เอ้ากูไงจำกูไม่ได้เหรอ
เปิดลูกเยปิก
กูฮะกูไม่ได้ชื่อเปิด
พี่เสกหรือเปล่าวะ
เอปิ
กูหอยจ้อจำกูไม่ได้เหรอเป็นไงพวกมึงสบายดีปะเนี่ยไม่เจอกูนานเลย
อะไร บัดดีน้อง
มึงชื่ออะไรนะที่เนี่ย
ผมเหรอ
พูดเพราะทำไม เพื่อนเราคนกันเองไอ้ควาย
ผมเพิ่งโอนมาจากข้างในไง
ผมเหรอ
เหี้ยเอ้ย
ชื่ออะไร
ชื่อออก
ออกเหรอ
ใช่
ออกโทเบอร์เหรอ
ออกพ่อไง
อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
กูออกมาจากข้างในกูเก๋า
จริงไหมเนี่ยมึงพูดออกมาติดคดีอะไรวะ
คิวไก่กลับหัว
ยิ้วไก่กลับหัวเหี้ยมันโดนจับวะ
ก็ทารุณกรรมสัตว์ไงสัตว์เลือดมันตกเออโหดไหม
ไก่เป็นเหรอ
เลือดตกหัวตายไง
โหด
เออเลือดตกหัว
อ๋ออ้าวแล้วมึงอ่ะมึงชื่ออะไรเนี่ยสรุปนะทางขวาเนี่ย
ชื่อทศไงโทษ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 ทีโทษที
มันเพิ่งออกมาจากข้างใน
เหรอ
เออ
มัน
จริงเหรอมึงโดนเขาซอยมาเหรอ
ดูข้างหลังมันดิมันเดินน่ะมึงเห็นขาไหมน่ะกระดึกกระดึกกระดึกกันน่ะ
มึงก้มเก็บสบู่มาเหรอ
ชัวร์เชื่อกูทรงนี้
โอ
ไม่ครับไม่มีแล้วเนี่ยเรื่องนั้นอ่ะ
้ เซ็ตหยอดสู่ต่อสองห่อเออมึงติดคดีอะไรเนี่ย
ตบคนท้อง เอ้าไอ้นี่หัวเราะ
เฮ้ยออกตบคนท้อง
อืมแน่นอนจริง
ไอ้เหี้ยมัน เถื่อนของมึงอีกนะเนี่ยตบคนท้องอ่ะ
เออ
สุดยอด
ไก่มันธรรมดาไป
เหมือนมึงไอ้ดำมึงติดเรื่องอะไรวะ
เออ
กูอ่ะ13 ปี
ติด
เออ
ลาดกระบัง
คุกเหรอ
ติดคุกเหรอวะ
เรียนซ้ำชั้นยังไม่จบเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เจอกันนานเลยอะโบ
ไม่โบไอ้นู่นโบ
ไม่โบ
โบอ่ะ
ไม่โบครับไม่โบ กลัวออกละแม่ง
มันยืนนิ่งไม่ได้เลยมึงเห็นไหมมันเจ็บตูด
สรุปมึงโบไหมเนี่ย
ไม่โบ
ไอ้โบแม่งกางเกงเป็นรูอะ
เฮ้ยขาดหรือเปล่าไปนั่งมาเมื่อกี้
อ๋อ
ยืนทำเหี้ยอะไรน่ะ
เออ
จะไปทำอะไรต่อ
กูอยากสักเดี๋ยวนี้เป็นร้านสักปะวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงไม่ข้างในสักให้วะมึงเพิ่งออกมา
มันไม่มีเข็มไอ้เหี้ยเข็มมีผ้ามันสักไม่ได้
เออเข็มมันใหญ่ไป
มึงถามมันดิมันโดนเข็มใหญ่อ่ะ
สักไม่ได้
ไอ้โบว่ามันโดนเข็มใหญ่
มึงโดนเข็มใหญ่สัก ไอ้ทอนมึงโดน
มึงถามมัน
หลอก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 
เข็มใหญ่สักเหรอ
มึงถามมันดู
ไอ้นี่ชอบไอ้นี่ชอบใจชอบใจ
ไอ้มึงโดนสักที่ตูด แล้วมึงโดนสักที่ตูดเหรอ
เฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วงั้นอ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ย
มันเลยกลายเป็นคนตุ้งติ้งไงมึงดูกระเป๋ามันดิ
เออยี่ทำไมมึงเดี๋ยวนี้มึงติดแฟชั่นเหรอ
กูยืมไม่สาวเขาให้มา
อ๋อไปโดนสาวมา
อ๋อ
เออ
โดนเขาสาวมาเหรอ
เฮ้ยไม่ จะเอากูไม่ได้เลยไงไอ้พวกนี้
เอ้ยเราเล่นด้วยเฮ้ยมึงเพิ่งมาเนี่ยใช่ไหมเรา
เอ้ย
แน่นอน
ใช่ใช่
มาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยชื่ออ่านดิอ่านมันเขียนว่าอะไรวะน่ะ
น้อง
ใช่ปะวะ
นู่นเหรอ
เออมึงอ่านดิ
ไอ้ยิ้มกะโหลก
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ชื่อเมืองว่าซีซั่นทาวเว้ย
แล้วตัวแดงๆคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย พ่อมึงมั้ง
ตัว เอา
ที่ด่าพ่อได้นะ
ทำไมมึงเลื้อนจังวะเองซ้ำชั้นเองเลื้อนเหรอวะ
ไอ้น่าเขาเรียกว่ายังเก็บความรู้ไม่เยอะเว้ยพวกจบก่อนความรู้ไม่เยอะเท่ากูหรอก
จบสูงนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่ไหนอะ
เป็นยาเอกชัวร์
ชั้น7สูงพอปะเดี๋ยวเงียบดิ
เฮ้ยไปเพิ่งมาเนี่ยเดี๋ยว
ไปไปไป
เอ้ยเรายังไม่มีมึงมีของปะ
เอาจะเอาอะไรอะมึงดูของก็เต็มตูดเลยนะ
มีดิ โอ้โห เต็มกระเป๋ามาเต็มตูดอะไร
อ๋อพูดผิดพูดผิดโทษทีโทษที
เออ มีไม้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 
เฮ้ยค่อยๆเอาที่ไหนอะ
พูดจาพูดดี
เอาที่ไหนอะเอามายังไงอะ
ๆ กดใช้ดิ
ถือไม้ถนัดมือไหม
เอามายังไงอะโบ
โบ
โบนี่หมายถึงพี่ใช่ปะ
ถูกต้อง
อ๋อโอเค
แหมถ้า
เองพูดไม่ดีก็
ไหนไหน ถือไม้ดิโอ้
พี่มีของ
เออ
โห
นะน้อง
เพื่อนมึงดูมันถือไม้ดิถนัดมือปะ
เดี๋ยว ธนัท
ชอบเลยทรงนี้เลย
นู่นนู่นนู่น ในนู้นอ่ะมันมีให้กดรับอ่ะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
นะ รับของเหรอ
เออ
เนี่ยเหรอรับของขวัญเหรอ
เออเนี่ยกด E
เอ้ยกูได้ละอ๋
ตัวกูมันกดไม่เป็น
ได้ยัง
อได้แล้วได้กล่องมาแล้วมันคืออะไรอ่ะ
เออกดใช้ไปเลย
โว้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วเนี่ยเฮียกูได้รถบัส3 คันอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยมันมีกล่องอาวุธด้วยนี่หว่า
เออมีมีดกับไม้
เพื่อนกูอยากสักเพื่อน
เออ
อยากสักเหรอ
เสี้ยนเข็มอ่ะ
เข็ม
ไปเดี๋ยว
ไอ้นี่มันเสี้ยนเข็ม
ไป เดี๋ยว
เอ้ย อีกแล้วอีกแล้วเต้นเขียนเต้นเขียนนะ
ไม่
มึงไม่เสียแล้วดิ
ได้ยินนะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
มึงอ่ะ
ได้ยินเหรอ
เข็มสักเฮ้ยคิดอะไรเนี่ยเออไปไปไป
ไป
ไปเบิกรถดีกว่า
ปกตินี่มึงสักร้านไหนวะไอ้โทษ
แหมก็ไปกับมึงยังไม่รู้หรอวะ
ถึงแล้วเว้ย
น้องมีเงินไหมขอยืมหน่อย
เขาก็ให้ตังค์มา10,000เนี่ย
โอ้
เอ้ยเงียบดิเพื่อนยืมตังค์หน่อย
ฮะ
ยืมตังค์หน่อย
นี่อยู่ข้างในมึงไม่ได้ทำงานเหรอ
อยู่ข้างในติดคุกมีงานที่ไหนทำล่ะเพื่อน
เอามามึงอยากได้เท่าไหร่
ขอ3,000
สักไม่น่าแพงขนาดนั้นมั้ง
2,500
กูว่าร้านนี้มันโกงมึง
เอามา
อ๋อ
ยืม
ได้อยู่แล้ว ยืมเฮียไม่คืนกูหรอก
กู สักกลางหน้าผากเลยปะ
เออมึงจะสักอะไรมึงก็สักมาเหอะ
โคตรเท่โคตรเอารอแป๊บนึง
เออเร็วกูร้อน
พอแล้วพอแล้ว สักไปก็ใส่เสื้อ้ทับอยู่ดีวะ
เย สักที่คอ
เอ็งเห็นที่คอปะ
เออ
อนาคอนด้า
ชอบโดนเหรอ
เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่ใช่ ไอ้นี่ก็ขยี้จังเลยเนี่ย เออ
อุ้มพี่น้องอุ้มพี่
โอเคแล้วพี่
ว่ารถคันนี้ไม่ค่อยแรงว่ะว่าเราไปดูรถคันใหม่ปะ
กูมีให้มึงยืม 5,000ให้มึงเลย
ไปได้
กูไม่ยืมตังค์มึงหรอก
เพื่อน
เฮียตังค์มึงก็ต้องเก็บไว้ใช้นี่แล้ว300มึงได้คืนยังเนี่ย
กูโดนจับเพื่ออย่างเนี้ยแหละเพื่อน
มึงไปทวง300เขา
เออกูเตะหน้าแม่งไปสองที
เราได้ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวโดนจับด้วย
โดนบิด300เสียจัด
ระดับเราอ่ะมันต้องรถคันแบบเท่ๆป่ะวะอันนี้คันแบบกากที่เราขี่มาใช่ปะ
จริงน้อง
ดูดิมีรถอะไรบ้าง3 ล้านเลยเหรอฟูเรีย3 ล้าน โอ้ยเชี่ยมีอยู่ 500
มีเงินเหรอ ซื้อรถเนี่ย
เองพูดอย่างนี้ดูหมิ่นเพื่อนข้านะ
เฮ้ยมึงมีตังค์กันเท่าไหร่เนี่ย
ไอสัตว์
<laughs>
เมื่อกี้ยังบอกไม่เอาอยู่เลย
มี 5,000อะสุดๆ5,000
เออมึง แล้วมึงอ่ะไอ้ออก
กูให้ได้5,000
เอามา
โอ้โหเมื่อกี้มึงเพิ่งให้กูมา
จะซื้อรถแรงๆคันนี้รถมันไก่มึงไม่อยากมีรถซุปเปอร์คาร์ขับเหรอวะไอ้เหี้ยไปแอคหญิงอ่ะ
ว้าว
ไปเดฟซีไปเดฟซี
อยู่ในธนาคารอะ ได้ละหมดตังค์แล้ว
ได้ ป่ะ
อ้าวในรถกูอะ
เอ้าไปไหนอะ
ในรถอ่ะ
ฮะ
ไปซื้อดิรถอะ
ตังค์ไม่พอ
ไอ้เฮียนี่เดี๋ยวกูเตะหน้านะ
ไม่
เออ
รถมันราคา3 ล้าน กูมีอยู่ 500
โอ้โห โอ้โหแล้วมึงรีบยืมทำไม
มึงมี 5,000ไอ้ที่นี่โอนมาอีก5,000ตอนนี้เรามี10,000 กว่าเพื่อนใกล้ละ
มึงรีบโอ้โห
เออนะไอ้เหี้ยแล้วเราจะหาตังค์ยังไงวะ
มึงจะถูกกฎหมายป่ะล่ะหรือผิดกฎหมายแค่นั้นแหละ
มึงมีวิธีไหม
ขายยาไง
เฮ้ย
ขนกัญชา
เฮ้ย
ขายยาไหนอ่ะมึงเป็นเหรอที่เนี่ย
ไม่รู้อะ
กูว่ามึงเป็น
จริงกูเคยเห็นมันโดนมาแล้ว
เอาดีๆมึงว่าอาชีพไหนแบบได้เงินดีวะ
มันต้องผิดกฎหมายอยู่แล้วเพื่อน
แน่นอน
อะไรจะดีกว่าเงิน
กฎหมายเหรอ
ไม่สะอาดวะ
อะไรวะอะไรผิดกฎหมายวะ
กัญชาไหมมีไหมเฮโรอีนมีไหม
มี
เอามีก็ไปดี อะไรได้เงินเยอะสุด
มี มีแคปกับ
แต่มันก็โดนตำรวจจับนะเว้ย
กัญชา
มึงไม่กล้าเสี่ยงเหรอน้อง
เฮ้ยเออ
นี่มึงป๊อตเหรอ
เออ
ว่านะ
ไอ้นี่ไม่เคยเข้าคุก
ไม่ ไอ้เหี้ยถ้ามันโดนจับนะเราซวยเอางี้ดีกว่ากูว่านะเราไปเป็นตำรวจดีกว่า
โอ้โหเรียบร้อยอาชีพเก่า
ไอ้ที่ตำรวจเนี่ยกูว่าหาตังค์ง่ายสุดแล้ว
นั่นแถวบ้านมึงเปล่า
ไม่ เราก็ไปเจอคนทำผิดเราก็ไถ่ตังค์มันไง
กูพร้อม
หรือว่าเราจะไปปล้นวะ
โอ้สภาพ
เป็นตำรวจดีกว่าเชื่อกูทรงผมกูได้มึงเชื่อกู
เออเอาดิ
พวกมึงเป็นสายสืบ
ดูทรงไอ้นี่ดินี่กูนึกว่าคนเสพไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วเขาจะรับเราเหรอ คนเสพอะไรเฮ้ยกูไว้ผมไว้กูจะเป็นฤาษี
อ๋อ
เฮียอะไรปูมันนี่เหรอ
ไม่
<laughs>
เอาไงพูดมา
ไอ้เหี้ยแล้วตำรวจเขาจะรับเราเหรอไอ้เหี้ยมึงดูทรงพวกเราแต่ละคนดิ
เออ
กูมีเส้นกูผู้กองเก่า
เฮ้ย
มึงขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อะไรอะไรสัตว์เส้นเขาเรียกเส้นเขาเรียกเส้น
อ๋อมึงมีเส้นเหรอ
มีแบ็กอะมีแบ็กอะ มี
ไม่เขาไม่รับหรอกไอ้เหี้ยเอางี้ดีกว่าว่าพูดว่า
กูพูดคำเดียว ไม่มีอะไรไปต่อเลย
อ้าว
มึงขัดกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย บุ๊กกูจบแล้ว
ไม่เขาไม่รับเราหรอกไอ้เหี้ยดูทรงแต่ละคนนี่กูว่านะไปปลอมเป็นตำรวจดีกว่า
มึงเอาชุดจากไหนเพื่อน
ในร้านค้าไง
สืบไหมปลอมเป็นสืบไหม
เออชุดสืบ
เออชุดนอกไง
ไม่แล้วใครก็จะเชื่อมึงอะชุดนอกอะ
ไม่เชื่อก็แทงแม่งดี
เอ้าไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้ตังค์ดิแทงมันอะ
กูมีของ มึงก็ปล้นมันก่อนแทงดีน้อง
แล้วถ้ามันไม่ให้
ก็แทงดี
แล้วเราได้อะไรจากการแทงมันอะเหี้ยมึงไม่คิดเลยวะโง่จริงเลย
เออ
ว่าโดน300
นี่แยบแยบ
อ่ะเดี๋ยวเราไปร้านค้าดีกว่าไปเปลี่ยนชุดกันเอาแบบปลอมตัวให้แบบเหมือนตำรวจที่สุดอ่ะ
ไม่กูต้องไปนั่งตัดรถอีกแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวไปร้าน
มันอ๋อมันแทงหลังก็เข้าใจไม่เป็นไร
อะไรมันที่มึงกูไม่รู้อ่ะ
ก็ทนหน่อย
ไป
ขึ้นมาขึ้นมาเออแทงหลังก็ทนหน่อยเว้ย
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก อภิมหาโจรปลอมตัวกันเรียบร้อย
โอ้ยพวกนี้มันช้าจริงๆเลยว่ะเอ้ยเสร็จยังเนี่ย
เรียบร้อยมึงบอกแต่งทรงสืบมึงทรงเสพนะนี่
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่นี่มึงถอดออกก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิถอดออกก่อน
ถอดอะไร
ถอดเกาะออกเอ้ยถอดหมวก เอ้ยแล้วอีกคนไปไหนวะไอ้ออกไปไหน ฮะ นี่มึงเหรอเนี่ย
ไม่น้อง
มึงระวังนะเว้ย
ระวังอะไรวะน้อง
นี่
มันจะเป็นสายตำรวจมาก็ได้เฮีย
สายตำรวจอะไร
อ้าว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันพูดกันอยู่เมื่อกี้มันจะไปขายยา
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยมันไม่ได้ไหมไม่ได้ไหม
ค้นไหมค้นไหม
ไม่คนเฮ้ยคนอะไรมันจะพูดให้ได้ยินไม่แปลกใจเหรอมันกะให้เราแสดงตัว
จะตลบหลังว่างั้นเถอะ
เออมึงโอ้
แสดงตัวเหี้ยอะไรไม่เห็นเหรอไอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหัวหน้าน้องเอาหัวหน้า
มึงดูมันแต่งตัวดิไม่แสดงยังไงวะเนี่ยเต็มยศเลย
อันนี้มึงยศอะไรกันเนี่ย
จ่าเรียกจ่า
ไหนไหนกูดูการแต่งตัวมึงเนี่ยนะ เทเกาะไหนบัตรอ่ะไหนบัตร
เอาบัตรกูหายว่ะ เอ้ยบัตรหาย
มึงมาตามหาบัตรด้วยไป
มา
บัตรหาย
มึงมันบื้อไป
กูจะรั่วอ่ะอันนั้นมึงอะไรเนี่ยแต่งตัวอะไรเนี่ย
แต่ตำรวจโทรไง
แสนตำรวจโทร ยศมึงเยอะจังวะ
ไม่ได้หรอกกูแม่งสุดยอด
โอเคเฮ้ย
มึงอ่ะมึงยศอะไรมึงยศอะไร
ดู
ยศอะไรอะไรเอ้ยอะไรอ่ะ
นี่รองเท้ามาแล้ว
เหี้ยโคตรเอา
นี่
ไอ้สัตว์ เฮ้ย
ร้านตำรวจเอก
พูดจริงๆวะ
ว่า
เหมือนคนเก็บขยะแถวบ้านกูเลย
มาแล้วมาแล้วเอ้ยอะไรเนี่ยมึงใครเนี่ย
กูร้านตำรวจเอกมึงเป็นแค่จ่ามึงอย่าพูด
อ๋อกูจ่า20 ตีเลย
ฮะ
จ่า20 ตี
จ่า20 ตี
เออ
บ้ามันเนี่ย
ไม่ใช่จ่า10นะกูจ่า20
กูมันไม่ไหวแล้วแบบเพื่อนไปเถอะ ว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไอ้นี่ดูถูกยศกูกว่ากูจะได้มาเลยยศเนี่ย
ในบัตรมึงอะ
นี่ไงห้อยอยู่คอเนี่ย
เหี้ยเอ้ยมีบัตรด้วยว่ะ
เฮีย
แน่นอน ของแท้กูอะ
เรามีชุดละเรามีทุกอย่างละว่าเราขาดรถว่ะ
กางเกงมึงอะกางเกงมึงอะไอ้เหี้ย
อ่ะ
ใครใครเขาจะคิดว่าเป็นตำรวจวะเออ
ไอ้เหี้ยกูเป็นสืบ
ทรงสืบทรงสืบทรงอะไรก็ให้มันคือน้อย
ไอ้เหี้ยเหมือนคนในเนี่ย
เออ
แถวบ้านกูอ่ะ
ติดเหล้าติดยาดูทรงผมไหม
ยิบเหี้ยอะไรได้กับใคร
เออ กูระดับสั่งการเฮ้ยเอา
เออไอ้นี่มั้ง
มึงเชื่อกูดิเนี่ยว่าครบแล้ว
อ่านู่นนู่นสองคนนู่นอ่ะ
เรายังขาดรถตำรวจเพิ่มความน่าเชื่อถือ
จริง
มึงมีรถเหรอ
จริงเพื่อน
เอ้า
เฮ้ยไม่ฟังกูทรงสืบต้องรถสี่ประตู
ว่า
เออ
ตำรวจไม่จำเป็นเอารถสี่ประตูสีดำ
กูมี
ไปเอามาน้อง
ไหน
ไอ้ที่นี่มีทุกอย่างเลยว่ะเพื่อน ไม่มีอย่างเดียวสมองไอ้สัส โอ้โหไอ้เหี้ยสีดำยังไงเนี่ย อันนี้ตำรวจมึงนั่งอย่างนี้เหรอ กูถามเลยดิเพื่อน
อ๋ออันนี้สองประตูโทษที
อันนี้รถเมียตำรวจเปล่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
รถสืบ
ไม่มีความน่ากลัวเลย
ไม่มีว่ะ
เอาไงดีวะว่าต้องมีเว้ยขโมย
เออ
เอาไปเพื่อน
สอนอไปขโมยสอนอดีกว่า
เอาไปดิ
เอา
ไป
ไปดูหน้าสอนอมีรถจอดมา
มาสอนอพระประแดงเนี่ยง่าย
เอ็งเส้นใหญ่เหรอวะ
เส้นใหญ่ดิน้อง
คาเส้นเล็กว่ะคาเส้นเล็กว่ะ
โอ้ นึกว่าจะมีเหี้ยอะไรไอ้สัส โอ้โหตาย
แต่หมี่เหลืองก็อร่อยหมี่เหลืองอะ
กูนึกว่าจะมีอะไรให้เล่นไอ้เหี้ย
เหี้ยเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยเหนื่อยจัดอะ
แล้วมันมีอะไรเล่นมากกว่านี้วะ
อยู่ดี อยู่ดีบอกกูชอบกินเส้นเล็กเฉย แล้วกูต้องรู้ไหมเนี่ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเส้นใหญ่วะกู
งงมาก
เหี้ยอะไรของมึงวะ เว้ยเนี่ยวะ เฮ้ยมันมีรถคันหนึ่งเว้ยตำรวจเห็นปะ
ขอแผนหน่อยเพื่อน
ไหนวะ
มันมีคนอยู่ดิทำไงอะ
ขอแผนหน่อยขอแผน
แผนก็
เดินไปเอาเลยเราตำรวจเนี่ย
เออทำอะไรต้องมีแผนไว้น้อง
เดี๋ยวเราฟอร์มเนียนเป็นตำรวจแล้วเราขี่รถออกไปเลย
เออ
โอเค
แน่นอน
<coughs> มา
อืม
ไป อย่ามีมึงอย่ามีพิรุธนะมึงอย่ามีพิรุธนะไป มาดิ
มึงอ่ะพิรุธเต็มตัวเลย
เออมึงอย่ามีพิรุธ
ไม่เดี๋ยวกูไปเอารถดีกว่ามึงอยู่ในรถ
ฟอร์มพักเที่ยงฟอร์มพักเที่ยงเลยเราไปฟอร์มพักเที่ยงกินเตี๋ยวอ่ะ
มึงรอไหม
กูขับเอง แล้ววันนี้ไปกินข้าวที่ไหนดีวะ
อยากกินกาแฟว่ะน้อง
ไอ้ออฟ ไปเดี๋ยวไปซื้อร้านเดิม
เออ
โอเคน้อง
กูโอวัลตินอะอยากกินโอวัลติน
ไป เจอกันครับเฮีย
โอเคโอเคครับ
เฮ้ยได้ผลว่ะ
ง่าย
โอเคครับเฉยไม่ใช่รถตำรวจจริงป่ะวะ
เออเนี่ย
อุ้ยรถจริง
มี
เชี่ยโคตรเอา
ไอ้มันง่ายจังวะ
จริง
ง่ายเหมือนจัดฉาก
โปรดติดต่อตามแตนไป